สวัสดีครับ ชาว BJ GAMER ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงใน part ของการอัปเดตตัว Custom Firmware กันนะครับ วิธีการอัปเดต Custom Firmware ง่ายๆครับ ก็คือหนึ่งก็คือลูกค้าทุกท่านต้องปิดทำการปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วถอด Micro sd card ออกมาใส่ card reader แล้วนำเสียบกับเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ ต่อไปทำการเข้า บี เจ Share Drive นะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นระบบ SX นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด CFW SX Beta เวอร์ชันล่าสุดไปนะครับ คลิกขวาและดาวน์โหลด ถ้าเป็นระบบ Atmosphere นะครับ ให้โหลดดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปครับ CFW Atmosphere นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้มาครับ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ จะได้โฟลเดอร์นี้มาครับ ทำการลากครับ ลากเมาส์คุมครับ เสร็จแล้วคลิกขวา และ Send to Micro เอส ดี card ของทุกท่านครับ เสร็จแล้วทำการ inject ตัว Micro sd card ของท่านออก พอเปิดเครื่องเวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตแล้วครับ เรียบร้อยครับ วิธีการอัปเดต Custom Custom Firmware ง่ายใช่ไหมครับ ทุกท่านก็สามารถทำได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาว BJ GAMER ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคลิป Nintendo Switch Jailbreak สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Shopee หรือทางเพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ